หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มฮ้วนไก่เนาะ มีอกไก่ ไข่น้อย ตับ แล้วก็ฮ้วนไก่ ฮ้วนไก่นั่นน่ะเจ้า แหล่งเป๋นเส้น เป๋นเส้น แล้วก็เอาตังในเมือกข้างในออกเน่อ ล้างเอาเมือกข้างในออกเจ้า แหล่งเป๋นเส้น เป๋นเส้นเจ้า หูดออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มน้ำเกลือเจ้า ล้างหื้อสะอาดเจ้า แหล่งเอาตังในมันออกเนาะ ฮ้วนไก่นั่นนะ เอามาต้มเจ้า ต้มส้มต้มเปรี้ยว แบบบ้านๆ เนาะ มาเจ้า ไปต้มกั๋นเนาะ เอาข่าตะไคร้ลงไปเนาะ ฮ้วนไก่ล้างหื้อสะอาดเจ้า แหล่งเอาข้างในออก แล้วก็ล้างด้วยเกลือ ล้างหลายๆ รอบ ล้างเอาจ๋นน้ำใสเจ้า ถ้าบ่แหล่งเอาตังในออกมันจะเป๋นเมือกเจ้า บ่น่ากิ๋น กำเดี๋ยวจะปรุงรสทีหลังเนาะ มีอกไก่ ฮ้วนไก่ ไข่น้อย ตับไก่เจ้า โอ้ แหล่งเลาะเอาอันเมือกมันออก ใจ๊เวลาน่ะเจ้า ยืนปวดแข้งหมดอะ <laughs> ป้าดาวขอปรุงรสเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึ่งเจ้า ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะ บางครั้งป้าดาวก็บ่ใส่เจ้า ผงปรุงรสเจ้า นิดนึ่งเนาะ เกลือเจ้า เกลือ ป้าดาวขอปรุงน้ำส้มเนาะ ต้มน้ำจะปอแห้ง เหมาะเจ้า โอ้โห พอนี่ละ ต้มส้มต้มเปรี้ยวธรรมดานี่แหละเจ้า อร่อย เอาเกลือใส่ไปแหมจ้อน ป้าดาวชอบกิ๋นเกลือแล แม่นละเจ้า ชอบกิ๋นเกลือเจ้า อกไก่ ตับไก่เจ้า ซื้อมาต้มกั๋นดูเนาะ ป้าดาวซื้อมา 2 กิโลอะเจ้า เมืองนอกนี่เปิ้นจะขายเป๋นถุงเป๋นถุงนะ เปิ้นเอาแจ้แข็งไว้ ถุงละ 2 กิโล โอ้โห ป้าดาวต้องต้มทีละครึ่งอะ เนี่ยกะ มันจะใจ๊เวลานานต๋อนเฮามาหลูด ต๋อนเฮามาหลูดเครื่องในมันเนี่ยกะเจ้า เนี่ย นี่ ฮ้วนไก่เนี่ย เฮาต้องหลูด แหล่งออกเป๋นเส้น เป๋นเส้น แหล่งแล้วก็หลูดเอาเมือกมันออก โอ้ กว่าจะแล้วเนาะ ป้าดาวซ้ำยืนน่ะเนาะ เออ เป๋นชั่วโมงเนี่ย เอาละ ทีนี้ก็ใบมะกรูด ต้นหอม ข่าเจ้า เอาข่าใส่อีกเจ้า ข่าอ่อนเนาะ ข่าอ่อน พริก เอาลอยเจ้า หอมของนี่เอาใส่ทีหลังเนาะ มันจะสุกเกิน มันบ่อร่อย ทีนี้ก็ผงชูรสเจ้า นี่เจ้า มะ โอ้ น่ากิ๋นเจ้า ซื้อมาต้มกั๋นดูเนาะ ฮ้วนไก่เป๋นเง้า มันเง้าเนี่ยมันติดกั๋นหั้นเนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มฮ้วนไก่ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวด้วยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ